ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรได้สั่งการให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสกัดกั้นตรวจสอบระดมจับกุมคนต่างด้าวที่เข้ามาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทย รวมทั้งให้ดำเนินการตรวจสอบชาวไทยและชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในขณะที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทย กระทำผิดกฎหมายก่อเหตุอันตรายต่อความสงบสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศหรือกลุ่มคนร้ายข้ามชาติที่เข้ามาแฝงตัวก่อเหตุหรือโดยใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิด ในวันที่ ห้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสาธารณชัยร่วมแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญดังนี้ คดีที่หนึ่ง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบนักธุรกิจอิหร่านโกงเพื่อนร่วมชาติฮุบขายที่ดินบริษัทความเสียหายมูลค่ากว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท มิสเตอร์เดมนามสมมติอายุ หกสิบเอ็ด ปีสัญชาติอิหร่านตามหมายจับของศาลจังหวัดชลบุรีลงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานแจ้งความเท็จแจ้งความให้พนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จในเอกสารมหาชนหรือเอกสารราชการลงข้อความเท็จในเอกสารของบริษัทเพื่อลวงให้ห้างหุ้นส่วนบริษัท ผู้เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นขาดประโยชน์อันควรได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายสถานที่จับกุมห้องพักในคอนโดแห่งหนึ่งย่านถนนร่มเกล้าเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร คดีที่สองสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบหนุ่มใหญ่ออสซี่โกงคดีเก่ามาเฟียในภูเก็ตหนีกบดานหมู่บ้านหรูกลางเมืองพัทยาพบประวัติอาชญากรรมเพียบในออสเตรเลีย ควบคุมตัวมิสเตอร์กรีนนามสมมติอายุ ห้าสิบสอง ปีสัญชาติออสเตรเลียซึ่งถูกเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเนื่องจากเป็นผู้ที่มีพฤติการเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมชาวต่างชาติในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่และเป็นผู้ที่มีประวัติอาชญากรรมเคยก่อเหตุมีโทษจำคุกที่ออสเตรเลียในคดียาเสพติดและความผิดอื่นๆที่เป็นภัยต่อสังคมรวมทั้งมีหมายจับในข้อหาลักลอบค้าสารเสพติดมีทั้งสารเสพติดไว้ในครอบครองนำตัวส่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายสืบเนื่องจากสภ.ฉลองจังหวัดภูเก็ตได้ทำการจับกุมตัวชาวอังกฤษพกพาอาวุธปืนเข้าผับต่อมาได้มีการสืบสวนขยายผลพบว่ามิสเตอร์กรีนมีพฤติกรรมเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรรมชาวต่างชาติกลุ่มดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวต่างชาติในพื้นที่จึงได้ร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตสืบสวนจนปรากฏ ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง